เอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า CoinMarketcap ซึ่งผมก็คิดว่าเพื่อนๆ ก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วนะครับว่าเพราะว่าเขาเนี่ยมีฟังก์ชันในการที่เราจะสามารถดูราคาเหรียญได้ เพื่อนๆ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่เพื่อนๆ อาจจะยังไม่รู้ หรือถ้าใครรู้แล้วก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตลอดจนหาเงินฟรีๆจากเว็บไซต์นี้ด้วยครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการสมัครเว็บไซต์ CoinMarketcap ก่อนเลยเพื่อนๆก็เข้ามาที่ Sign up เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับโดยอาจจะใส่ referral ไอ ดี ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้ใต้คลิปนะครับหลังจากที่ทำการสมัครแล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้ออปชันของ CoinMarketcap ได้อย่างสมบูรณ์ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ CoinMarketcap แล้วนะครับฟีเจอร์ต่างๆก็ไล่ตั้งแต่หัวเลยนะครับก็คริปโตตอนนี้ก็มี หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ รายการ Exchange ที่เขา track ได้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า Exchange นะครับ Market Cap รวมของ Cryptocurrency ตอนนี้ก็โอ้โหก็นี่ครับตามนี้เลย แล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง volume การซื้อขายเท่านี้ Bitcoin Dominant ตลาดอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Ethereum สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่า gas fee ก็บอกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็มาดูที่อันนี้เขาก็สามารถเลือกภาษาได้ ผมจะเลือกเป็นอังกฤษนี่แหละครับ แล้วก็เลือกเป็นสกุลเงินก็เลือกได้นะครับ เพื่อนๆอยากจะเลือกเป็น ยู เอส ก็ได้ ดูเป็น บี ที ซี ก็ได้ แต่อันนี้ผมเลือกเป็นบาท อันนี้ก็ปรับฟังก์ชันมืดสว่าง โหมดกลางคืนกลางวันได้ปกตินี่ครับ แล้วก็เลื่อนมาก็จะเจอหน้าแถบข่าว ข่าวต่างๆ อัปเดตใหม่ล่าสุดอะไรแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ นี่ครับก็จะมีการเรียน การแจก การแจกฟรี AirDrop อะไรเขาก็จะบอกหมดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคลิกตรงนี้มาถึงมาถึงอันแรกหรือเพื่อนๆคลิกอันแรกก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าหลักของ CoinMarketcap แล้วก็พอมาต่อไปที่ Cryptocurrency Ranking ก็คือการจัดลำดับก็คือตามนี้เลยครับเนี่ยครับจัดลำดับก็คือเขาจัดลำดับให้ให้อยู่แล้ว Bitcoin ก็อันดับหนึ่ง อันนี้เรียงอันดับตามมูลค่านะครับ ตามมูลค่าเลยเอ่อ Market Cap เยอะก็อันดับหนึ่งก็ Bitcoin ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรายการเหรียญที่เพิ่ง add มานะครับ นี่เพื่อนๆก็จะเห็น เห็นไหมเพิ่ง add เมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้ว สิบ ชั่วโมงที่แล้ว ที่ add นี่หมายถึงว่า add เข้า add เข้าของเว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีบอกอยู่ว่า chain อะไร เห็นไหม บี เอ็น บี Polygon Avalanche เขาก็บอกหมดครับ volume การเทรด ราคานะปัจจุบันราคา หนึ่ง ชั่วโมง ราคา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหาเหรียญซิ่งๆ เพื่อนๆก็ลองมาดูหน้านี้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ทำให้เราแบบว่าสามารถดูได้ง่ายขึ้น เช่นอย่าง Move to Earn ก็ลองคลิกเข้าไปดูถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าคืออะไร Move to Earn ก็น่าจะก็น่าจะเป็นเหรียญแบบออกกำลังกายแล้วได้ตังค์น่าจะใช่นะครับที่ผมคิดไหนลองดูบ้างว่ามีว่ามีอะไรอีกนี่ครับก็ Decentralized Exchange Tron Ecosystem ก็ Binance Launch Pool นี่ครับก็เป็นประเภทของเหรียญนะครับ ก็เพื่อนๆอยาก เข้ามาดูหมวดหมู่ก็คลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าหมวดหมู่ไหน หมวดหมู่ไหนเป็นยังไงตอนนี้เห็นไหมเขาก็บอกอยู่ Market Cap บอกเพื่อนๆก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้ ต่อมาที่ Spotlight ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็เทรนด์ก็คือหมายถึงว่าคนที่มาใช้เว็บไซต์นี้ใช้ค้นหามากที่สุดก็จะเป็นเนี่ยครับ สิบ อันดับแรก อันนี้ Big Gainer ก็เหรียญที่มูลค่าเพิ่มมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Biggest Loss Loser ก็เหรียญที่ลดมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ครับ ก็เป็น guideline ครับในการดูเหรียญก็มีโอ้โหเห็นไหมอันนี้เราเพิ่งพูดถึงไปเนี่ยครับ Global Chart อันนี้ก็จะเป็นการบอกเอ่อ Market Cap ของ Cryptocurrency ทั้งหมดนะครับ ก็ก็มาดูได้ไหมกี่ trillion เนี่ยก็ดูไปเห็นไหมก็จะมีนี่ครับก็นี่ก็ประวัติการ snapshot อะไรก็ดูได้ครับพวกนี้จะมาดูพวกนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถเข้าดูได้ครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงเอาที่แบบจำเป็นจำเป็นสำคัญสำคัญจริงๆ ที่เพื่อนๆควรจะรู้ นี่ก็ Exchange ครับก็มี Spot เราสามารถไปดู Exchange ได้นะครับ เห็นไหมว่า Binance เนี่ยอันดับหนึ่งเลยสกอร์เขาอะเห็นไหมเราก็สามารถดูดู Exchange ได้สมมติว่าเพื่อนๆได้ยิน Exchange มา Exchange หนึ่งเพื่อนๆอยากรู้ว่าเขาน่าเชื่อถือแค่ไหนเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูใน CoinMarketCap ได้อะไรเงี้ยครับก็ถ้ามันอยู่อันดับต้นๆก็ก็ผมก็คิดว่าก็น่าจะเชื่อถือได้ระดับหนึ่งแหละครับเห็นไหมก็มาดู เอ็น เอฟ ที นี่ดู Top Collection ก่อนดีกว่าอืมตามนี้เลย Bored Ape ไปที่ สาม แล้วนะครับเอ่อ Top เหรอ Top เอ็น เอฟ ที อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเรียงตามอะไรเหมือนกันนะครับ แต่นี่ครับก็อันดับต้นๆนะ Bored Ape Mutant Ape Clone X เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็น chain ของ Ethereum นะครับ ส่วนถ้าเราจะดูว่า เอ็น เอฟ ที ไหนที่กำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กด upcoming sale ได้ เขาจะบอกรายละเอียดนี่แหละครับ สมมติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเป็นต้นน้ำของอะไรสักอย่างเห็นไหม เขาก็จะมีราคา pre-sale เพื่อนๆก็สามารถดูได้เห็นไหม เขาก็จะทิ้งเว็บไซต์เอาไว้ให้ เห็นไหมจะ start in ก็คือจะเปิดขายภายใน หก ชั่วโมง pre-sale ราคานี้ เซลล์ปกติราคาเท่านี้ นี่ครับก็มีเต็มเลยครับ โปรเจกต์ดีๆก็มีนะครับ <laughs> แต่แต่โปรเจกต์ที่ไม่ดีก็มีเยอะครับ ก็ดูก็ระวังระวังด้วยครับ อืม นี่แล้วก็ฟีเจอร์ที่ผมใช้บ่อยนะครับ จะเป็นฟีเจอร์ของ Portfolio ซึ่งเราสามารถที่จะมาสร้าง Portfolio ในนี้ได้ อันนี้ผม อันนี้ผมจะมาสมมติวิธีการสร้างพอร์ตนะครับ เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บ เพื่อนๆก็กด สมมติว่าก็ผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆคงไม่ได้เทรดแบบว่าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆมีหลายพอร์ต เช่นพอร์ตหนึ่งอยู่ Bitkub พอร์ตหนึ่งอยู่ Binance อะไรแบบเนี้ยครับ เพื่อนๆอยากจะรู้แบบว่ารายละเอียดของพอร์ตเราทั้งหมด เพื่อนๆก็สามารถเนี่ยครับมากด create portfolio ได้ เพื่อนๆก็ตั้งชื่อเลยอ่ะสมมุติว่าผมตั้งอ่าเป็น Bitkub นะครับก็สร้าง portfolio ไปเห็นไหมครับ ก็จะมาแล้ว เพื่อนๆก็สามารถว่า add สมมติว่าเพื่อนๆเพิ่งซื้อ Bitcoin มา อ่า เพื่อนๆซื้อมาเท่าไหร่ เพื่อนๆซื้อมา ศูนย์จุดหนึ่ง สมมติว่าซื้อมา ศูนย์จุดหนึ่ง เขาก็จะมีราคาณปัจจุบันบอก หรือว่าเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มัน add ได้หมดเลย เห็นไหม ซื้อวันไหนอะไรยังไง เห็นไหมเพราะถ้าเราติ๊กว่าซื้อวันไหนอะไรยังไงราคามันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นครับ ก็จะเป็นการดูพอร์ตของเราย้อนหลังได้ อันนี้ก็ผมว่าก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะรับรู้นะครับไหมสมมติว่ามีพอร์ต Bitkub มีพอร์ต Binance ก็จะง่ายต่อการที่เพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ ดูภาพรวมของพอร์ต ส่วน Watch List Watch List ก็จะเป็นรายการที่เพื่อนๆต้องการจะติดตามดูเป็นพิเศษ อันนี้เราสามารถเพิ่มเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list ของผม เราสามารถเพิ่มได้จากก็กดไปที่หน้าหลักก่อนครับ CoinMarketCap เพื่อนๆก็แค่มาติ๊กอ่าเห็นนะครับรูปดาวข้างหน้า เพื่อนๆก็แค่มาติ๊กรูปดาว สมมติว่าผมจะเอาเหรียญ เอ็ก อาร์ พี ไว้ใน wallet ผม ผมก็กดตรงนี้ให้เป็นรูปดาวสีเหลืองข้างหน้า ทีนี้เขาก็จะไปโผล่ใน watch list ของผมแล้วครับ นี่เห็นไหมโผล่แล้วอืมต่อไป Product อันนี้หน้า Product ก็จะมีเนี่ยครับ AirDrop เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า AirDrop คืออะไร AirDrop ก็คือการที่เราเนี่ยไปร่วมทำกิจกรรมกับเขา แล้วเขาก็จะให้ AirDrop เป็นของของตอบแทนกับเรานะครับ นี่ครับก็จะเป็น AirDrop ที่กำลังจะจบเห็นไหม end in ก็คือจะจบภายใน หก วัน เจ็ด วัน นี่ก็คือเขายังสามารถเปิดให้เราไปลุ้นรับ AirDrop ได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆต้องการสนใจร่วม AirDrop เพื่อนๆก็คลิกที่โปรเจกต์เขาเลย เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอคำว่า join this airdrop เพื่อนๆก็คลิก เขาก็จะให้เราทำตามนี่ครับก็ add to watch list ก็ทำตามเขาไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น retweet หรือว่า join Telegram แล้วก็ทิ้งเลขกระเป๋า wallet ของเราไว้ เห็นไหมแล้วก็ใส่ชื่อ Twitter เราใส่ชื่อ Facebook เรา Telegram เรา แล้วก็ลิงก์ที่เรา retweet โพสต์ของเขาอะไรแบบนี้ครับ ก็กดติ๊กให้หมด เท่านี้ก็จะเป็นการลุ้นรับ AirDrop ที่เราจะได้เงินฟรีๆแล้วครับ แต่ยังมีวิธีการทำเงินที่ฟรีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะค่อนข้างที่จะชัวร์ชัวร์กว่า reward เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ตรงไอ้ตรงรูปเพชรเนี่ยคืออะไร เห็นไหมครับ รูปเพชรขวามือ มันจะเป็นแบบว่าถ้าเรามาใช้แพลตฟอร์มของเขานะครับ เราสามารถคลิกกดรับเพชรฟรีได้ผมคลิกที่เพชรนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด พันสองร้อย เพชร ถ้าผมอยากสะสมเพิ่มผมก็แค่คลิกที่ collect diamond แล้วก็ทำตาม เท่านี้ก็ได้เพชรมาแล้วนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง อันนี้ผมก็ต้องรออีกเห็นไหมครับ เก้า ชั่วโมงกว่า ถึงจะสะสมได้วันที่ ห้า เห็นไหมครับ เพชรเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกเป็น reward ได้ reward ก็คือจะเป็นอะไรนี่ครับ reward ก็จะเป็นนะครับเป็น เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ซึ่งพวกนี้มันสามารถเราไปวางขายได้นะครับเนี่ยครับสมมติที่เพื่อนๆมากดรับยังไงก็กดรับเพชรฟรีอยู่แล้วเพื่อนๆก็มากดรับเพชรแล้วพอเพื่อนๆได้เพชรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อพวกเนี้ยเอาเพชรเราอะไปแลกไอตัวพวกนี้ได้ แล้วเราสามารถเอา เอ็น เอฟ ที ไปขายต่อได้อีกทีนะครับรู้สึกว่าเราจะต้องมีกระเป๋าของ Enjin วิธีการกดรับ เอ็น เอฟ ที ก็เอาตอนตอนนี้ยังไม่มี เอ็น เอฟ ที ที่ที่ผมรับได้แหละอันนี้ก็เพชรไม่ถึง อันนี้ก็หมดเวลาไปแล้ว วิธีกดรับก็ก็ก็ง่ายๆครับก็แค่ถ้าสมมติว่าเขามาใช่ไหมครับเพื่อนๆก็แค่คลิก แล้วก็กดรู้สึกว่ามันจะให้วางอ่าเป็นชื่อกระเป๋า Enjin เพื่อนๆก็ต้องไปสมัครกระเป๋า Enjin ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็วางแล้วก็กดเคลมเท่านี้ครับเขาก็จะส่ง เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ไปให้เพื่อนๆที่กระเป๋าของ Enjin แล้วเพื่อนๆก็สามารถนำไปขายต่อได้อีกทีครับนี่แหละครับเป็นช่องทางที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะแฟร์แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัวร์ถ้าเพื่อนๆได้ เอ็น เอฟ ที ตัว rare หรือว่าอะไรแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเขามีแค่แบบร้อยร้อยชุดเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาแย่งกันเห็นไหม ดีๆก็มีนะครับเห็นไหมร้อยตัวเงี้ยถ้าเป็นผมแนะนำผมก็จะแนะนำให้เก็บเพชรให้เยอะๆก่อนนะครับถ้าแลกตัวสองร้อยนี่คือ <laughs> ดูมันเกลือเกินนะครับก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับนี่แล้วก็มี ไอ ซี โอ ไอ ซี โอ ก็คือการที่คล้ายๆอ่าประมาณว่าเหรียญออกใหม่ครับเห็นไหมครับจะ ไอ ซี โอ ก็คือเหรียญออกใหม่นั่นแหละครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนี่อยู่ใน chain ไหนเขาก็บอกว่าจะสตาร์ทเมื่อไหร่เขาก็บอกเห็นไหมเป้าหมายในการระดมทุน ไอ ซี โอ ของเขาเขาก็บอกอืมอันนี้ผมลองคลิกเข้าไปดูสักตัวหนึ่งนี่เห็นไหมเขาก็บอกอยู่ว่าเหรียญเนี่ยกำลัง ไอ ซี โอ อยู่นะวิธีการเข้าร่วมเพื่อนๆก็อ่านวิธีการเข้าร่วมแล้วก็เข้าเว็บไซต์ของเขาไปแล้วก็ซึ่งผมก็มั่นใจนะครับว่าแต่ละเหรียญอ่ะมันจะวิธีการวิธีที่เราจะร่วมในการได้เหรียญ ไอ ซี โอ ก็คือน่าจะเป็นคนละวิธีเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะแล้วแต่ครับบางแพลตฟอร์มหรือบางบางโปรเจกต์ก็จะเป็นแบบ first come first serve บางโปรเจกต์ก็ต้องลุ้นอันนี้ก็แล้วแต่โปรเจกต์ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากเข้าโปรเจกต์ไหนเพื่อนๆก็รอวันเนี่ยครับแล้วก็เนี่ยครับพอมันมาฝั่งนี้เพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดทำการจอยได้เลยครับอันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับวิธีการรับเงินคร่าวๆก็คือเราได้ยังไงเราก็ได้เพชรฟรีอยู่แล้วเราก็นำเวลาที่เรามากดเพชรนะครับสิบชั่วโมงเห็นไหมเนี่ยครับแบบว่ามาสิบชั่วโมงกดทีนึงหรือว่ากี่ชั่วโมงกดทีนึงแล้วก็ได้เพชรฟรีแล้วก็เอาไปแลก เอ็น เอฟ ที ขายผมก็คิดว่ามันก็น่าจะคุ้มค่านะมันก็น่าจะคุ้มค่านะเพราะเราก็เราก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้วเราแค่เสียเวลามากดแล้วเราก็ได้ เอ็น เอฟ ที ที่ฟรีหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชี Binance นะครับ ก็สามารถนำลิงก์ Referral ของผมไปสมัครได้เลยนะครับ ได้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดช่องทางการทำเงิน และช่องทางการสร้าง Passive Income อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ